สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านป้าสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องถิงสวัสดีกล้องหน่อยค่ะ วันนี้พวกเราก็มา ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 1นะครับ
ร้อน มีคนเป็นลมด้วยนะ
มีคนเป็นลมด้วยวันนี้วันที่ลูกชายจบนะครับสำเร็จการศึกษานะครับ ได้เป็นตำรวจสมใจนะครับ
ใจ
เห็นไหมครับเขาก็ไปรวมแถวกันอยู่ผู้ปกครองมาทางศูนย์ฝึกนี่ดีนะเขาเลี้ยงข้าวนะเดี๋ยวของฟรีเดี๋ยวเราเอามากินนะป้าเนาะเนี่ยนะครับ โอ้โหป้ามีหมวกด้วยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะใส่แล้วแทนลูก
ป้าจะใส่แทนลูกแล้วเขาว่างั้นนะ เนี่ยครับบรรยากาศนี่ที่ลุงเหนื่อยมากนะป้าเหนื่อยไหมขึ้นมา
เหนื่อยมีคนเป็นลมด้วยนะทุกคนป้าก็ต้องเอาเสื่อให้นั่งนะป้าก็จะเป็นลม
มีคนเป็นลมด้วยนะ ใช่ จะเป็นลมเพราะว่าเนื่องด้วยว่าอยู่บนเขานะโรงเรียนนี้อยู่บนเขา นะครับ
พอดีลูกชายจัดแถวกันอยู่แล้ว
จัดแถวกันอยู่นะฮะเดี๋ยว
เราก็มานั่ง
ของกินฟรีก็มีนะฮะ
พ่อไปถ่าย
นะครับดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะฮะ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผู้ปกครองมีความสุขกันนะฮะ เนื่องด้วยว่า เป็นวันจบการศึกษานะครับ วันนี้31มีนาคมนะฮะ
อันนี้
นะครับ พรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้วนะฮะ ครับ ลูกชายของลุงเจตก็อยู่ข้างในนะฮะ ครับแล้วก็มีของกินฟรี <laughs> ครับ ทางโรงเรียนก็เอาเต็นท์มาบริการนะฮะ แล้วก็มีของกินนะครับ ครับอันนี้ก็เพื่อนๆ ของลูกชายนะครับ มีข้าวต้มด้วยเลี้ยงข้าวต้มนะฮะเช้าๆนะครับ เดี๋ยวลุงก็ค่อยๆเก็บคลิปไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะดูอาณาบริเวณบรรยากาศดีนะครับเพราะว่าอยู่บนเขานะครับ ครับเด็กเด็กก็น่าชื่นตาบานกัน นะครับอันนี้ป้าก็เตรียม
เตรียมมา
มาให้แล้วลูกเฝ้าเสือใช่ไหม
ป้าเสือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรป้าจะเอาอะไรของกิน
ตรงนี้เลยเป็น
เอาไปเลยอยากกินอะไรไปเอาเลย นะครับ อันนี้ก็ มี อันนี้เป็น อภินันทนาการจากโรงเรียนนะครับของฟรี <laughs> เชิญครับ อันนี้ก็มีขนม ว่าแล้วก็เอาซะหน่อยนะฮะ
ในนี้มีไอติมนะครับหยิบได้นะครับ
ครับ ป้า หยิบให้ลุงหน่อย
อะไร เอาอะไร
ขนม
นี่กำลังจะหยิบน้ำเอากี่ชิ้น
เอามา2ชิ้นเลย1ชิ้น2ชิ้น
กี่รูปเหรอ
ไปนั่งกิน
ไม่น่ากินโอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ได้ของกินนะครับ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ซุ้มต่างๆ นี้ทางโรงเรียนจัดให้ผู้ปกครองนะครับ วันนี้เป็นวันที่ดีใจนะครับ <laughs> วันนี้ป้า
ค่ะ
มีพวงเขาเรียกอะไรช่อดอกไม้มีสตังค์ด้วย
ไป ไปช่อดอกไม้ครับ
นะครับ
เอาไปนั่ง
ให้ลุงสักใบได้ไหม
ถ่ายรูปเลย
<laughs> อ๋อไปครับ วันนี้เป็นวันที่ดีใจกันนะเนาะรอวันนี้มา
รอแล้ว
ตั้งแต่สอบเข้ามาจนออกอะเนาะ วันนี้เป็นวันที่ออกจากโรงเรียนแล้ว
ให้เด็กๆกินน้ำส้ม
พรุ่งนี้ก็ไป เผชิญชีวิตจริงกันแล้วนะฮะ ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เดินจ้ำจ้ำก่อน
ลูกชายก็ได้ลงสภ.ท่าหินนะฮะอยู่ใกล้บ้านลุงนะครับไม่ไกล นะครับเดี๋ยวลุงขออนุญาตกินกันก่อนนะครับ ของฟรีครับสวัสดีครับ
ก็หยิบวางนะ